มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องมาแล้วจะเฝ้าหนีจากกันเด้อบ่าวตั้งในเนี้ยแซ่บๆมาฝากอีกแล้วครับผม <laughs> ซอยจุพี่น้องเนื้อแบงพูดเอ้า สวัสดีครับ มาพอกับบ่าวตั้งกินแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวตั้งได้ครับผม อุ้ยเนื้อสดๆพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย สองโลพี่น้องมามามาบ่ได้กินโดนแล้ว คิดฮอดซอยจุแห้งมา อืมเนื้อเสือไหม คุณ เสือก้อนเห็นไหม โอ้ย อุ้ยลืมตัว เกือบลืมพี่น้อง <laughs> พอกินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มา โอ้ยบานนี่พี่น้อง นี่แหละมันจังเถิงของบานนี่ มากูนะ ใส่ส่วนสดเอา เปิดหัวเด็ดเสือห้องไห้โอ้ยน้องแก้วไหม อืม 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 พี่น้องของหวาน ได้มาบ่หลายบายเขาเลยพี่น้อง อืม อืม จับ อืม มันเหรอ เนื้อแบงพูด โอ้ยพี่น้อง ไง ซอยไปกินไปพี่น้องจังแสบเนาะ คำเข่าตุยบัน โอ้ยพี่น้องแล้วเหนียวเหนียวเหนียวติดดีดี นั่งกินกลางแดดมื้อนี่มา อืม พอคิดดู พันกับของหวานมัน อ่อมล่อมเลยพี่น้อง ว่าแจ่วเพียเหมือนสุดยอดเลยเหนียวดีครับ อืม อืม เนื้อสดพี่น้อง แดดก็ส่องบัน อืม <laughs> แดดมาเต็มเลยพี่น้อง <laughs> แดดเล่นงานแล้วพี่น้อง อืม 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 อืมเหลือก่อนก่อนครับ
ห้าปี
ออกตัวไปก่อนนะพี่น้องกินบ่เบิดเด้อผมสองโลพุ่น แซ่บผัก พี่น้อง โอ้แน่นแล้วพี่น้อง มา คำส่งท้าย เนื้อมันใสแห้งพี่น้อง แดดก็เลย โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้เบ้าต้อง ฝากไว้สำเนียงก่อนครับผม ต้องพอกับไม่คลิปหน้ายังไงก็เป็นกำลังใจเบ้าตั้งเด้อครับผมคลิปนี้ครับก่อนสวัสดีครับ